สวัสดีครับ
ครับ
พ่อเล็กพ่อใหญ่
แม่มาแล้วหาต่อเลย
ไหว้พระเถอะลูกกลับมาตั้งแต่เมื่อไหร่นี่ลูก
เพิ่งกลับมาถึงเนี่ยแหละครับคุณแม่
คุณพ่อสวัสดีครับ
ไปลูก
สวัสดีสวัสดี
กลับมาเหนื่อยๆไปพักก่อนนะลูกนะ
ทำไมในบ้านถึงวุ่นวายขนาดนี้ล่ะครับคุณแม่
เป็นเรื่องธรรมดาลูกเดี๋ยวแม่จัดการเอง
ขอบคุณแม่มณฑานะคะ
ผีเข้าไงบอยพิษ
แม่พรแม่วันยืนนะคะ
มีองค์เหรอ มีองค์เหรอ นี่หลานเป็นอะไร
เดี๋ยวอีฉันจัดการเองค่ะคุณพี่
ปวดหัวไปหมดตีกันได้ต้องเล็กยันโต
เชิญค่ะ ไงฮะ
ป้าสวัสดีครับป้า
สวัสดีครับ
ไงล่ะอีกี้
ค่ะคุณป้า
นี่นี่จะมาล้อเล่นกับป้าอีก ตีกันทุกวี่ทุกวัน ตีกันตั้งแต่เล็กจนโต ไม่เหนื่อยไม่หน่ายบ้างหรือไงวรพิษ
คุณป้าพูดแบบนี้พี่เสียใจนะทำไมคุณป้าถึงโทษพี่คนเดียว ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นน่ะ
ลิ้นมึงเป็นอะไรอ่ะ
ถ้ายังไม่เลิกทำนิสัยแบบนี้ หาเรื่องคนอื่นเขาแบบนี้ ป้าจะไม่ออกไปเที่ยวไหนเลย
เออไม่ได้ค่ะ
ถ้าอย่างนั้นก็แยกย้ายมีงานอะไรทำก็ไปทำกัน
ค่ะ
ไป
ลุกขึ้นมา
ยังอีกอืมนี่จริง ๆ เลย
เฮ้ยปวดหัวเว้ย
แพรวพันธุ์เราก็เหมือนกันนะลูก
ครับจ๋า
อะไรที่มันปล่อยผ่านได้ ก็ปล่อยผ่านไปเถอะลูก จะมีเรื่องมีราวกันทำไมเนี่ย
แพรวขอโทษคุณป้าด้วยนะคะ ต่อไปนี้แพรวจะพยายามควบคุมอารมณ์ตัวเองให้ได้มากกว่านี้นะคะ
ดีแล้วลูกไปไปทำงานกันได้แล้วหมามุ้ย
แพรวไปทำงานนะคะ
ค่ะคุณป้า
แพลว
กับข้าวอยู่ในครัว
ชวนพี่กินข้าวด้วย
แหมอะไรกันเยอะเยอะเถอะ
แพลว
พ่อใหญ่
ครับ
โอ้ยพ่อใหญ่ของแม่
ครับคุณแม่สวัสดีครับ
ตายแล้ว ลูกชายแม่แหม ไม่เจอกันตั้งนานหล่อเหลาเอางานใช่นะลูก
แม่ลูกเขา
กินดีอยู่ดีหน้าอวบอิ่มใช่นะลูกนะ
ลูกไปฉีดมาครับ
ยังไงลูก
เรียนจบแล้วครับตอนนี้
โอ้แม่ดีใจมากเลยลูก
แต่ว่ามีของมาฝากแม่ด้วย
มีอะไรมาฝากแม่ลูก
อ้าวตอนนี้ใหญ่ไปถึงรองแม่ทัพแล้วนะครับ
เป็นรองแม่ทัพโหชื่นใจแม่จริงๆเลยลูก
ใช่ครับ จ้ามันก็ไม่
เป็นรอง
เยี่ยมไปเลย
คุย
ที่เป็นรองแม่ทัพเหรอลูก
ป้าครับป้าคร
คัรับเล็กของป้า
บ ที่เล็กกลับมาหาป้าวันนี้นะเล็กมีของขวัญมาฝากป้าด้วยนะครับป้า
อะไรครับ
ตำแหน่งแม่ทัพนะครับป้า
แม่ทัพโอ้โหเล็กของป้า
เล็กเก่งไหมครับป้า
สุดยอด สุดยอด
ป้าครับเงินที่ป้าโอนไปให้เล็กใช้อ่ะ
ครับ
เล็กใช้หมดเลย
ไม่เป็นไร พรุ่งนี้ไปเบิกใหม่เลย
ป้าครับ
ครับ
รถที่ป้าออกมาให้เล็กขับ เล็กขับไปชนเละเทะหมดเลย
ไม่ใช่ ปัญหาพรุ่งนี้ไปออกเฟอร์รารี่ใหม่เลย เอาสีดำ
แหม กวนตีนทั้งพ่อทั้งลูกเลย
เฮ้ย
อะไรนะคะ
จะกินขนมจีนเลยไหมคะ
เออ ขนมจีนตีนตีนไก่
ไปกิน
อ่าใช่แม่ทำเอาไว้ให้ลูกพ่อก็ชอบกินตีนไก่ลูก
ครับ อ๋อ ตีนไก่ตีนไก
ค่ะ
่
พ่อใหญ่
ครับผม
นานๆจะกลับมาคิดถึงกับข้าวฝีมือแม่ไหมลูก
คิดถึงมาก ๆ เลยครับผม
อยากกินอะไรเป็นพิเศษไหมลูก
โอ้วันนี้กินปลาร้าไม่ได้ครับ คุณแม่มันแสลง
มันแสลงลูก
ใช่ใช่เอาเป็นส้มตำไทยแล้วกันครับ
ได้ลูกไม่ใส่ปลาร้านะลูกนะได้เลย
กินส้มตไม่ใส่เลยครับ ใส่ถั่วเดียว
พ่อเล็ก
ครับคุณแม่
อยากกินอะไรไหมลูก
กินอะไรก็ได้ครับง่าย ๆ ครับคุณแม่
ได้เลยเดี๋ยวแม่จัดให้ลูก
อ๋อคุณแม่ครับ คุณแม่มีเนื้อวากิวไหมครับ
จ้า
คุณแม่ ผมอยากจะทานเป็นสเต็กเนื้อ
เอ่อ
อุ้ย
อ่าความสุกเป็นแบบ medium rare ครับคุณแม่
เนื้อเนื้อเนื้อวัวธรรมดาได้ไหมลูก
เนื้อยังแดงๆ
ไม่ได้ครับคุณแม่ต้องแบบ
อ่ะฮะ
import แบบมีไหมครับ หรือว่าแซลมอนจากนอร์เวย์ก็ได้ครับ
โอ้
เออ
แซลมอน
นี่พ่อเล็ก มาบอกตอนนี้แม่หาให้ไม่ทันหรอกลูก
ถ้าเป็นโฟกาก็ได้ครับ
โฟกา
หรือเป็นอูนิอะไรอย่างนี้ก็ได้ครับคุณแม่
เอาเป็นตับเป็ดตับไก่ไปก่อนได้ไหมลูก
มีแต่อีกา
ไม่ได้
ไม่ได้ฮะ
เอาถ้าเนื้อวากิวไม่มี เอาอีกฉันจะกินไอ้นี่ลูกกินได้ เอาเนื้อโคผัดเผ็ด
อ๋อได้ค่ะคุณ
ฉันไม่เอาโคขุนนะ
เอาโคอะไรคะ
เอาโคอะไร
เอาโคโยตี้แถวนครปฐมเนี่ย
เอ้ย
ฉันชอบเนื้อมันนุ่ม
ผมไม่กินผมดูอย่างเดียว ผมว่า
ชอบแถวนครปฐม
ผมขอสักอย่างนึงฮะไอ้
จะอะไรวะ
แต่ว่าแยกสำรับมาเลยนะ
อะไร
ไม่เอารวมกับพวกส้มตำอะไรของคุณใหญ่นะครับ
อ่า
เอาปลาดุกย่างครับ
แหม
เดี๋ยวมึงนี่นะ
อ่ะเดี๋ยวเอาเป็นว่าเดี๋ยวอีฉันไปหามาให้ก็แล้วกันนะคะคุณพี่
เอาเนื้อนุ่มๆนะ
เออแถวนครปฐมเนื้อนุ่มใช่ไหมคะ
เอ้ ยเนื้อละลายเข้าปาก
แสดงว่าเคยมากินบ่อย
เอ้ยฉันพาลูกฉันมากินแต่ใหญ่กินบ่อย
จ้ะ
แต่ใหญ่กิน
กุ้งเอ้ยกุ้งอะไรเนี่ย
กึกกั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 กอย่ากึกกักพี่ลูก
กุ้งไอ้ภูเขาฟูจิเนี่ย
เออกุ้งฟูจิเออ
คุณพ่อครับ
เออ
เดี๋ยวเล็กไปอาบน้ำก่อนนะครับ คุณพ่อ
ครับ
อากาศร้อนมากเลย
อาบน้ำที่ไหนอ่ะ
ในบ้านเนี่ย
เอ้าตรง
จะอาบน้ำแร่แช่น้ำนมซะหน่อย
น้ำนมอะไร
น้ำแร่จากสวิตเซอร์แลนด์แล้วก็น้ำนมจากสวีเดนน่ะ
ตอนนี้แช่ไม่ได้แล้วครับคุณเล็ก
โอ้โห
เย็นๆมาอะไร
เล็กคุณเล็ก
ทำไม
คุณเล็กครับ คุณเล็กไอติมครับ
เล็กเออ
มดขึ้นนะ
โอ้โห
ขอบคุณครับ
คุณเล็กกินไอติมเหรอครับ
กินยังไงไม่ได้ร้อนจีแต่ควันออกเนี่ย
ขอบคุณครับ
ไม่ใช่ มันเป็นนี่นี่ควันของเขาเรียกว่าอะไรนะฮะ
ไม่ใช่เหรอ อะไรอะไร
อะไรนะคุณเล็กมันติดอยู่ที่ปากเนี่ย
ไหน
เอาออก
แกะให้
ไม่ใช่
อะไรอ่ะ
ไอ้นั่นน่ะ
ไนโตรเจน
ไม่ใช่นะจูเจน
อะอะไร
แล้วอะไร
ไดไอซ์
ไดไอซ์ฮะ
แต่ไอ้ป้าป้ามันกินได้เหรอ
ไอ้นั่นกดอยู่
ไอ้หนู
ครับผม
ได้ร้องแม่ทัพก็ดีแล้ว